ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านดงพยุงนะครับตำบลดงพยุงอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็นคราดติดรถไถนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงผานนะครับ CMT นะครับนี่ครับโครงผาน CMT นะครับตัวนี้นะครับด้านล่างจะมีสันกระดูกยาวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งคราดติดรถไถเอ็ม ส.เจริญการช่างเลยนะครับ ว่าเราติดตั้งกันยังไงตัวนี้ลูกค้านะครับ แปลงนะครับจากผาน 6 เป็นผาน 5 นะครับ ก็ในส่วนของการแปลงนะครับ โครงผานจะมีขนาดเท่าเดิมนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้กับคราดของเราเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการจับยึดนะครับว่าเราจับยึดตรงไหนนะครับ แล้วก็ ขันน็อตยังไงนะครับ วิธีการตั้งโดยที่เราไม่มีรถนะครับ ไม่มีรถมาต่อพ่วงนะครับ ในส่วนของ ผานไถนะครับ ตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่ไร่นะครับกำลังเดินทางเข้ามาลูกค้าบอกว่าให้ ทีมงานติดตั้งที่ผานไถได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีรถ ต่อพ่วงเราก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งนะครับว่าเราจะติดตั้งยังไง ติดตั้งตรงไหนนะครับ เป็นวิธีการที่เราจับยึดคราดนะครับนี่ครับ ครับ ก็เป็นจับยึดในส่วนของคานเหล็กตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ประกับด้านล่างนะครับ ประกับเราทำตัวมีสันกระดูกมาให้เห็นไหมครับนี่เชื่อมเหล็กมาให้แล้วก็หงายฝั่งที่มีสันกระดูกนะ ก็หงายประกบขึ้นแล้วก็ร้อยน็อตขึ้นมาก็ขันล็อกได้เลยนะครับ ในส่วนที่ไม่มีสันกระดูกก็หงายอีกฝั่งหนึ่งขึ้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนระดับขา เราตั้ง center จากโรงงานมาแล้วนะครับว่าใบ 26 นิ้วนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆ มันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ในการออกแบบคราดเนี่ยเราก็ทำตามโครงผานนะครับ โครงผานไถทำตาม master นะครับ เป็นรุ่นใครรุ่นมันนะครับ ไม่สามารถที่จะติดตั้งกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาตัวรุ่นเล็กของคูโบต้ามาใส่ในส่วนของ Ford นะครับ หรือจะเป็นตัวเล็กนะครับมาใส่ Ford นะครับ มันก็ใช้งานไม่ดีนะครับ ตัวนี้เรามีในส่วนของ master โครงผานไคเฮงหลี เราก็จะขึ้นตามโครงผานไคเฮงหลี โครงผาน CMT เราก็จะขึ้นตามโครงผาน CMT นะครับ เพราะว่าระยะขามันไม่เท่ากันนะครับ นี่วิธีการติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเหล็กเป็นมาตรฐานมอกทุกชิ้นนะครับ แล้วก็เชื่อมแบบ CO2 นะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ในการติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้คราดติดรถไถก็โทรมาสอบถามผมได้ 0887478136 สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ในส่วนของ ราคานะครับ แต่ละพื้นที่ราคาไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นโซนภาคอีสานเนี่ย ก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเล็กนะครับ รุ่น 34 แรง 36 แรง 40 แรง พร้อมจัดส่ง 7,500 บาทนะครับ รุ่น 45 แรง 47 แรง 50 แรงเนี่ย พร้อมจัดส่งอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ แล้วก็รุ่น MU 49 M 6240 MU 57นะครับ ใบผาน 24 นิ้วนะครับ ตัว MU นะครับ ขนาดโครงผานจะเท่ากับตัวนี้นะครับ ตัว MU นะ MU 49 M 6240 MU 57นะครับขนาดจะเท่ากับตัวนี้นะครับแต่ใบผานนะครับจะอยู่แค่24นิ้วนะครับระดับขานะครับเราต้องทำให้ได้ตามใบผานนะครับมันถึงจะใช้งานได้ดีนะครับก็เราก็มีต้นแบบเหมือนกันตัว MU 49นะครับก็ MU 49 M 6240 MU 57ก็ 8,500 บาทนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับอยู่ภาคอีสานนะครับพร้อมจะส่งอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับถ้าเป็นภาคเหนือภาคใต้ก็จะบวกเพิ่มมานิดหน่อยนะครับเป็นค่าขนส่งนะครับก็บวกเพิ่มทุกตัวนะครับที่ผมแจ้งนะ เนาะก็บวกเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ นี่ครับการจับยึดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะอยู่ประมาณนี้ในส่วนการทำงานก็จะมีสปริง2ตัวที่ดึงล็อกเอาไว้อยู่นะครับถ้าเราไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นเอาไว้แบบนี้นะครับถ้าเราจะใช้งานเราค่อยดึงคาดลงมาด้านล่างนะครับก็จะ สามารถที่จะไถแล้วก็พรวนดินไปด้วยได้เลยนะครับก็ตัวนี้ไม่เปลืองน้ำมันนะครับลด ค่าน้ำมันลงได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ลดเวลาได้ด้วยนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะได้ก็โทรมาสอบถามผมนะครับเบอร์โทร 0887478136 นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ